ยังเร็วสุดอยู่นะครับมาติน หนึ่ง สามสิบเอ็ด ห้า ครับผู้นำ จ่อหลังเข้ามาครับปานนิดนึงครับบัญญาย่าจ่อติดมาตินเข้ามาแล้วลงเนินมาเปิดลายออกไปครับ ตัดเข้าในนะผู้ชมบัญญาย่า บังมิดเลยครับมาติน โอ้โหตั้งหลักได้ครับ การขี่ในฐานะผู้นำของมาตินตั้งหลักได้ครับยังนำอยู่ โอ้จังหวะฉกฉวยบัญญาย่า มาร์คมาเกสก็จ่อหลังเข้ามาครับอันดับสาม จะเป็นใครครับท่านผู้ชมมาตินบัญญาย่าหรือมาเกส กลับเข้ามาอยู่ในโหมดคงที่เหมือนเดิมทั้งสามคันนะล้อยกนิดนึงครับมาร์ค ข้อผิดพลาดเล็กน้อย ตั้งหลักได้แล้วครับฮอเฮมาติน ยังอยู่ในฐานะผู้นำครับฮอเฮมาตินกับสองรอบที่เหลือ เปิดขวามาครับแบสเซีย ไล่จอวินยาเลสอีกคันหนึ่งครับ ต้องดูสามอันดับแรกนะท่านผู้ชมกับรอบกว่าๆลงเนินมาครับคราวนี้ไม่พลาดนะฮอเฮมาติน บัญญาย่าอยู่ในอันดับสองเหมือนเดิม มาร์คมาเกสตอนนี้อยู่ในโหมดขี่ตามหรือเปล่า รอจังหวะอยู่ครับ จ่อถึงล้อหลังเหมือนกันนะเปโก้ เมฆมาอย่างเดียวครับฝนไม่มาครับเรสนี้ แต่ยังจบ ไม่ได้นะครับยังไม่มีธงหมากรุกครับท่านผู้ชม แต่มาตินก็ยังนำอยู่นะบัญญาย่ายังไล่อยู่ในอันดับสองห่างออกไปนิดนึงครับอันดับสาม มาร์คมาเกสครับโดนทิ้งออกไปจุดสามวินาทีคงไม่มีโอกาสไล่แล้วนะครับกับรอบกว่าๆที่เหลือ อยู่ที่คู่หน้าแล้วครับท่านผู้ชมบัญญาย่าไล่จ่อเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ บัญญาย่าไล่จ่อเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นรอบสุดท้าย last lap ครับ last lap ครับ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร